สวัสดีครับวันนี้จะมาพาชมนะครับรถทำเงินนะครับ Isuzu King of Truck นะครับ FTR 240 วันนี้ก็คือพาชมเป็นรุ่นซึ่งต่อตัวถังพิเศษก็คือเป็นตู้แห้งนะครับ10 บานนะครับแล้วก็หมวกนะครับจะเป็นแบบพิเศษก็คือแบบเต็มใบนะครับแล้วก็มีการแรปสีอย่างสวยงามนะครับ จะพาชมว่า FTR 240 มีอะไรบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับเป็น 6 ล้อนะครับ FTR 240 เป็นดีเซล super common rail นะครับ FTR 240 นะครับสัญลักษณ์ ISUZU นะครับแล้วก็ ปัดน้ำฝนตัวนี้ก็จะมีให้ทั้งหมด 3 ก้านนะครับนี่ครับ แล้วก็มีมือจับสำหรับดูแลรักษารถเผื่อปีนเหยียบได้ตัวนี้นะครับมีให้พร้อมนะครับแล้วก็ตัวรถตัวนี้จะกว้างที่2.50 เมตรจากซ้ายถึงขวานะครับตัวนี้พร้อมนะครับมีหมวกนะครับบนหลังคานะครับคือเป็นลู่ลมนะครับเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น multi-reflector นะครับมีไฟหรี่พร้อมเนี้ยเปิดให้ชมเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับอันนี้เป็นกันชนหน้านะครับด้านข้างของตัวรถก็จะมีสัญลักษณ์ Euro 3นะครับ super common rail นะครับ แล้วก็ FTR 240 หมายถึงว่าแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล super common rail นะครับมือจับด้านข้างนะครับแล้วก็มีแถบสะท้อนแสงนะครับนี่ครับยาวนี่ครับเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับแล้วก็รุ่นนี้ครับลูกค้าได้เป็นล้อนะครับนี่ครับมีน็อตล้อ10 ตัวนะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางเรเดียลนะครับ ยาง 1,100 นะครับขอบ 22 นะครับตัวนี้ครับใหม่กิ๊กตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดู ลู่ลมนะครับตัวนี้คือเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับติดตั้งเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวตู้นะครับตัวตู้ก็คือตัวนี้ยาวที่7 เมตรครึ่งนะครับ7 เมตร 50นะครับ คือตั้งแต่หัวถึงท้ายนะครับแล้วก็แลบสีนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ครับ นี่ครับอย่างสวยงามนะครับมีการมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มีถังน้ำมันนะครับสามารถเติมน้ำมันดีเซลนะครับ B10 นะครับแล้วก็มีกุญแจสำหรับล็อกได้นะครับนี่ครับ การขโมยน้ำมันได้ครับล็อกกุญแจได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น บานข้างนะครับเป็นบานข้างมีด้านซ้าย4ขวา4ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับล็อกบานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ความสูงของตัวตู้นะครับก็ที่2เมตร60นะครับตัวนี้จากพื้นนะครับถึงด้านบนก็2เมตร6นะครับ ความยาวที่7เมตรครึ่งนะครับถึงท้ายนะครับมีการมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มีที่เก็บของนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับสามารถเก็บของได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นคัสซีใหญ่นะครับตัวนี้ครับเป็นรูปตัว C นะครับ คัสซีถือว่าใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาชมด้านท้ายนะครับก็เป็นล้อหลังนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมนะครับตัวนี้เป็นล้อคู่นะครับของยาง Bridgestone เป็นยางเรเดียลนะครับ 1,100 นะครับความกว้าง ความรอบวงของตัวยางนะครับ 1,100 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะครับนี่ครับ เก็บไว้สำหรับเวลายางรั่วหรือว่ายางแตกนะครับเผื่อไว้เปลี่ยนยามฉุกเฉินนะครับ กันมอเตอร์ไซค์พร้อมนะครับบานข้าง4บานขวา4นะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับก็เป็นการแลบสีนะครับอย่างสวยงามนะครับตัวนี้เป็นพิเศษให้นะครับเป็นแลบสีอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ฝาท้ายจะมี2บานนะครับนี่ครับ นี่ครับพร้อมไฟสะท้อนแสงนะครับก็คือเปิดเวลานี้ไฟหรี่เปิดให้แล้วนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ แล้วก็นี้เป็นบานนะครับอันนี้เป็นตัวล็อกนะครับนี่ครับสำหรับล็อกบานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ชมครับ นี่ครับ ภายในก็จะเป็นพื้นนะครับพื้นเหล็ก หนานะครับตัวนี้ครับแล้วก็แผงข้างนี้จะเป็นเหล็กซิงค์นะครับนี่ครับ นี่ครับผุทั้งหมดเลยนะครับเหล็กซิงค์อย่างดีนะครับแล้วก็มีไฟ นะครับในห้องนะครับเป็น4ดวงนะครับนี่ครับ1 2 3แล้วก็4ดวงถือว่ากว้างแล้วก็ยาวมากนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับยังใหม่ๆอยู่เลยครับพาชมนะครับ ใหม่กริบนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ2บานท้ายก็คือตู้นี้เป็นตู้10บานนะครับ ลูกค้าสามารถขนบรรทุกสินค้าเช่น ของแห้งนะครับแล้วก็ ขวดหรือว่าสินค้าต่างๆได้เลยกันเปียกนะครับกันแดดด้วยนะครับ มาดูด้านข้างนะครับก็จะมีไฟนี่ครับไฟหรี่นะครับ นี่ครับลองเปิดให้ชมเลยนะครับ นี่ครับแถบสะท้อนแสงนะครับมีให้พร้อมแล้วก็ด้านข้างจะมีทั้งหมดเปิดได้4บานนะครับทั้งหมดตัวนี้เปิดได้10บานเรียกตู้10บานนะครับ นี่ครับพาชมนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อหลังนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นขอบ 22 นะครับพร้อมยาง Bridgestone เป็นยางเรเดียลนะครับยาง 1,100 นะครับ แล้วก็มีการมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ครับพาชมคัสซี แล้วก็เพลาด้านหลังนะครับตัวนี้พาชมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็น2ลูกนะครับ24 โวลต์นะครับตัวนี้ครับ นี่เลยครับ แล้วก็พาชมหม้อลมเบรกนะครับตัวนี้ครับเป็นเบรกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อนะครับท่อไอเสียนะครับนี่ครับจากด้านหน้าถึงด้านท้ายนี่นะครับ อันนี้เป็นที่เก็บนะครับนี่ครับสำหรับเวลาเราเอาไว้ ใส่ของหรือว่าสำหรับดูแลรักษารถนะครับล้างหรืออะไรเงี้ยครับมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็พาชมข้างในนิดนึงนะครับ รุ่นนี้นะครับลูกค้าจะได้เป็นเบาะถุงลมนะครับนี่ครับนุ่มนะครับ ภายในก็จะมีแอร์แบ็กให้พร้อมนะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับกว้างแล้วก็นั่งสบายแล้วก็มีเบาะแคปให้ด้วยนะครับ นี่ครับสามารถนอนได้นะครับตัวนี้ครับพร้อมเลยนะครับ นี่ครับสามารถ นอนได้หรือว่าไปด้วยกันก็พักผ่อนได้นะครับ นี่ครับภายในนะครับ นี่ครับมีเซ็นทรัลล็อกมีกระจกไฟฟ้ามีลำโพงวิทยุพร้อมครับ นี่ครับ FTR 240 นะครับตัวนี้ครับรถทำเงินนะครับรถทำเงินจริงๆนะครับคันนี้ครับ ซื้อมาก็มาทำเงินได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของนะครับ Isuzu King of Truck FTR 240 ต่อตู้แบบนี้นะครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 10% หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือและก็ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ